สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ และผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋าก็ดูของวันที่ 3 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดเนาะสรุปก็เข้า 2 นอยนะคะ พี่น้อง สรุปเข้า 2 นอยนะคะ เข้านอยพิเศษนะคะ 37 นะคะ สรุปคร่าวๆเลยนะคะ บนหลุดไปนะคะ 24 เข้าตัววิ่งนะคะ เข้าตัววิ่งข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า เด่นวิ่งรูดมา 73 ตัวชอบนะคะ เข้าได้ตัวกลับนะคะ นอกนั้นนะคะ รอบพิเศษรอบปกติไม่มานะคะ ส่วนรอบ VIP มา 72 นะคะ พี่น้องก็เข้า 72 นะคะ 81 ไม่มานะคะ 72 ตัวที่แอดชอบเนาะตรงๆนะคะ ส่วน 55 นี่แอดมั่นใจแอดยกไปสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋านี่สูตรวัดใจแอดยกไป 55 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง55 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับสูตรวัดใจด้วยนะคะ ส่วนสูตรเม็ดเดียวก็เข้าอยู่นะคะ ไม่ต้องน้อยหน้าไม่ต้องเสียใจนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้า2น้อยนะคะ วิ่งก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ดีใจกับพี่น้องที่เลือกตัวถูกด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 4 เดือน 8 นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวเจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ วันนี้นะคะแอด ได้คำนวณมาแล้วนะคะได้ เอาปากกาแอดไปไหนเนาะพี่น้อง เขียนสีน้ำเงินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ได้1นะคะ พี่น้องคำนวณมาแล้วได้1นะคะวิ่งรูดที่1นะคะ พี่น้อง ก็มาเจาะ1กันนะคะ 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เพียรทุกๆวันนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่ แอดชอบนะคะ จะเบิ้ลหรือเปล่าเนาะพี่น้อง 11นะคะ 14 15 12 18มาแล้วมาอีกได้เนาะพี่น้องจ๋า เอาให้แน่ชัวร์เอาให้ชัวร์นะคะ ก็พี่น้องก็รูดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เน้นไปที่สีนอยเนาะเน้นไปที่รอบเฉพาะกิจก่อนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าถ้ารอบเฉพาะกิจมานะคะ ถ้าพี่น้องพอใจเท่านั้นก็หยุดเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่า แนวทางทุกแนวทางแอดไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะมารอบไหนนะคะ ก็เจาะมาจาก กำลังรายวันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ